สวัสดีค่ะย่าตาจะพามารู้จักกับลิ้นมังกรอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ซึ่งลิ้นมังกรก็มีมากมายหลายสายพันธุ์สำหรับสายพันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายเติบโตเร็วนะคะ แล้วก็แตกหน่อขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะ ถ้าหากว่าเราให้น้ำเพียงพอนะคะ ลักษณะใบของเขาจะคล้ายๆกับเหี่ยวนะคะ แต่ไม่ใช่นะ เป็นร่องตรงกลางลึกลงไปนะ ใบกลางออก ลักษณะใบก็จะเป็นพื้นสีขาวนะคะ แล้วก็จะมี คาดสีเขียวนะคะ ตัดลายขวางกับใบนะ ตัดกับสีขาวก็เป็น พืชที่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ จะออกดอกในฤดูแล้งนะคะ ในช่วงที่แล้งๆแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มออกดอก ส่วนลิ้นมังกรสรรพคุณก็คือเป็นพืชที่ช่วยฟอกอากาศนะ ปรับสภาพของอากาศให้ดีขึ้น นอกจากนั้น ยังดูดสารพิษที่เกิดจากสีจากพลาสติก หรือว่าจากเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆภายในบ้านนี้ได้ด้วยนะคะ และยังดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะในห้องนอนของเรานี่ออกไปได้ด้วยนะสำหรับลิ้นมังกร ทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ลิ้นมังกรทุกสายพันธุ์จะมีคุณสมบัติตัวนี้นะ เป็นพืชฟอกอากาศ เป็นพืชดูดสารพิษ วันนี้ย่าก็เลยเอาดอกมาให้ชมกันนะคะ อันนี้คือใบของเขานะคะ นี่คือลักษณะใบจะเป็นห่อๆเหมือนกับเหี่ยวนะคะ เนี่ย ส่วนดอกก็จะเป็นช่อนะคะ เป็นช่อแล้วก็เป็นดอกเป็นชั้นๆลงมานะคะ เนี่ย เวลาบานก็จะ โรยต่อไปก็จะโรยนะ ก็เหลือแต่ก้านช่อแล้วก็ร่วงลงไปเลยนะคะ เนี่ย หญ้าปลูกไว้นี่ก็มีหลายกระถางเหมือนกันนะคะ ก็ออกดอกแทบทุกกระถางแล้วนะคะ เนี่ยอันนี้ปลูกใส่กับแก้วกาแฟนะคะ ถ้วยกาแฟ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งตั้งประดับโต๊ะได้ อันนี้ต้นนี้ก็เหมือนกันนี่เขาออกดอกแล้วนี่ปลูกใส่ถ้วยกาแฟนะคะเนี่ย ส่วนสองกระถางนี้นะ ก็ออกดอกแล้วเหมือนกันนะคะ มีกระถางเล็กกับกระถางใหญ่ที่ย่าปลูกไว้ อันนี้เพิ่งยกออกมานะคะนี่ยกออกมาให้ดูกันชัดๆนะว่าลิ้นมังกรสายพันธุ์นี้มีความสวยงามอยู่ที่ใบ แล้วก็ดอกนะคะเนี่ย ใบเขาจะเป็นลายเหมือนจระเข้ ย่าก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะคะ ท่านใดที่รู้จักชื่อก็ ช่วยบอกด้วยนะคะว่าเขาชื่ออะไรนะแต่ย่าเรียกชื่อเขาว่าลิ้นมังกรลายจระเข้นะเพราะว่าลายของเขาเหมือนจระเข้นะคะวันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ